How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
วิธีเรียนรู้มันเรียนวิธีคิดเชิงเหตุผล วิธีคิดเชิงคุณธรรม วิธีคิดเชิงจริยธรรม วิธีคิดเชิงค่านิยม เพราะฉะนั้นวิธีคิดเชิงคุณธรรม จริยธรรมค่านิยม มันเป็นตัวเชื่อมโยง ที่จะนำวิธีคิดเชิงตรรกะและเหตุผลจะต้องปรับจูนตัวนี้ นะครับ เพราะเหตุผลของคนมีเนี่ยมีความแตกต่างกัน แต่พอตัวค่านิยมและคุณธรรมมันเกิดต่อสังคมเดียวกัน เกิดต่อประเทศชาติเดียวกัน เกิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เดียวกัน เกิดต่อสถาบันศาสนาเดียวกัน หรือคำสอนที่ดีงามของแต่ละศาสนาในแต่ละศาสนา ทุกคนต้องปรับเหตุผลของตนเองเข้าสู่ค่านิยมเดียวกันหมด เห็นไหมฮะ แต่ปัจจุบันนี้ไอ้ตัวนี้มันหายไป ทุกคนจึงมีแต่เหตุผลของตนเอง นะมันจึงเกิดปัญหาการขัดแย้งในสังคม และเกิดขึ้นกับคนรุ่นใหม่ นะที่อยากจะเห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆ แต่ คิดไปไม่ถึงเชิงคุณธรรมค่านิยม และคนรุ่นเก่าก็ลงมามองถึงจุดนี้ไม่ถึง มันจึงขาดตัวเชื่อมโยง ทำให้เกิดปัญหาทางสังคมรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น เพราะตัวเชื่อตัวนี้คือความรู้สำคัญที่เชื่อมโยงนะเพื่อจะนำเอาความคิด ที่เป็นเหตุเป็นผลไปสู่การกระทำไปสู่การปฏิบัติ นะความรู้หลังปฏิบัตินี้เองที่เราเรียกว่าทักษะกระบวนการ วิธีการสร้างความรู้นะฮะเพราะฉะนั้นเนื้อหาทั้งหมด เราจึงต้องนำมาเรียนรู้ให้นักเรียนรู้จักคิดประเมินทำ เพื่อให้เข้าใจบริบทของ สังคมของเรา ความเป็นชาติของเรา ความเป็นในศาสนาของเรา ในวิถีชีวิตวัฒนธรรมของเรา ให้ลึกซึ้งแตกฉานและเห็นคุณค่าด้วยตัวของเขาเอง เขาจึงจะเกิดความรักชาติขึ้นมา